ไม่ต้องอายไม่ต้องกลัว
ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยนไทรราจีน่า News and Cuff อร่อยดีกินแล้วยัง
มาแล้วคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
ผู้หญิงทำมาหากิ น
ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ4ตัวค่ะ 4
สี่สาว
อ๋อ4ตัว10 4ตัว 10เพราะว่าพวกเรามาพร้อมกับสามพี่น้อง
สี่สาว
สามพี่น้องตระกูล
ตระกูลยาง
คุณมาเวลเนสรีจิวแล้วยัง
คุณกินอาหารนูดแอนด์คอปแล้วยัง
อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง
บอกคุณผู้ชมคำเดียวเลยว่า ล่าสุดพวกเราไปที่ร้านนูตแอนด์คอฟไปกับป๋า
ค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมสั่งเต็มโต๊ะเลย รวมแคลอรี่คุณผู้ชมขาทั้งหมดทั้งโต๊ะเนี่ยนะ หลายเมนูมาก เพียงแค่ 1,200 แคลเท่านั้นเอง
ว้าว
ต้องบอกเลย
พี่ตั้มลองคิดดีๆว่า 1,200 อ่ะ เรากินแฮมเบอร์เกอร์ลูกหนึ่งก็ 1,200 แล้วนะ
โอ
เผล้อๆเกินอีกเนาะโอ้เนาะคุณแม่เนาะ
อันที่มันใหญ่ๆอ่ะหรือพิซซ่าถาดหนึ่งก็เกิน
จริง
1,200 แล้วนะ
โอ้โห
เพราะอาหารที่เนี่ยเขาเน้นอกไก่เน้นป่ลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช ใช
คนลด่ความอ้วนดูแลสุขภาพเราต้องที่นี่เลยนะคะ
เหมาะ เหมาะมาก
ไม่ผิดหวัง
เห็นบอกเมนูก็หลากหลายว่ะเจ๊
โอ้ยสั่งมากินที่บ้านได้เลยนะบอกเลยว่าพี่
ค่ะ
อืม
สุเนี่ยสั่งมาหลายรอบแล้ว
อืมอืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสเต็กปลาแซลมอนโน่นนี่นั่น
อ่า ใช่แล้วปลาย่างเนี่ย
อืมอืม
โอ้อาหารฝรั่งไทยจีนมีหมดรสชาติไม่ต้องห่วงนะว่า
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวเนาะ
โอ้ยจะแบบอาหารสุขภาพแล้วแบบอาหารคลีนแล้วจะไม่อร่อยไม่จัดจ้านที่นี่โอ้อยากแซ่บแค่ไหนก็
เออ
เย็นตาโฟอร่อย
จัด
อร่อยมาก
มากอุ้ยสุดยอดคุณ
สั่งได้
อร่อย
ผู้ชม
ทุกวัน
จริงๆ
จริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมค่ะของเขามีตั้ง5สาขาทั่วกรุงเทพนะใกล้ที่ไหนก็สั่งเลยให้เขาไปส่งได้เลยแต่ละมื้อแต่ละมื้ออะไรเงี้ยสะดวกมากๆเลย
ค่ะ อืม
ชี้อะไรชี้ใหม่ดิไม่ใช่
คุณ
คุณผู้ชมอยากแบบไหนโทรไปสั่งได้เลยที่ร้านอาหาร
ใช่
Nood and Coff ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของศูนย์ธรรมชาติบำบัด Wellness Care ค่ะซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายการผู้หญิงทำมาหากินของเราเพราะว่าเราเชื่อเหมือนกันคุณผู้ชมขาเราเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเราแข็งแรงเราจะมีเรี่ยวมีแรงลุกขึ้นมาทำมาหากินได้อย่างคล่องแคล่วขึ้น
อืม
มาแล้วมาแล้ว
อะไร
มาแล้ว
ตามสั่งเลยป๋าตามสั่งเลยเอามาฝากเหรอ
เย้ นี่ฝาก5 กล่อง
ขอบคุณมากป๋า
มา
เนี่ยอันนี้นี่
ป๋าทำไมใจดีอย่างนี้ล่ะ
พี่ตั๊กพี่
ฝาก 4 กล่องอันนี้
สุ อัน
อีก 6กล่อง
โอเค โอ
นี้
เลยนะ
เคป๋าทำไม
เลย
ฝากไว้
ใจดีอย่างนี้ขอบคุณมากนะคะ
ถูกหวยเหรอ
ถูกหวยเหรอถูกหวยเหรอ
ป๋าโอ้ยดูดิป๋าฝากมาฝาก
ฝากไว้เอ้าฝากไว้
ฮะ ซื้อมาฝากเหรอ
ซื้อฝากห้ามกินเลยนะ
อ้าว
ห้ามกินนะ
ทำไมอ่ะ แล้วให้มาทำไมอ่ะ
ฝากใส่ตู้เย็นของตัวเองเลยฝากตู้เย็น
เอาไปฝากที่บ้านไว้หน่อยแช่ตู้เย็นไว้หน่อยเพอเอิญตู้เย็นคุณแม่เต็ม
เย้
เดี๋ยวเต็มหรือไม่เต็มหรือไม่มี
เต็ม
เต็ม
อย่างเงี้ยแน่นแล้วแน่นตู้แล้ว
บ้านผมมี5 กล่อง เก็บไว้เต็มแล้ว
เอา
อันนี้ก็ต้องฝากนี่แต่ละคนแต่ละ
แล้วยังไงอ่ะ
ไง
คน
ป๋า
แล้วเราฝากไว้แล้วยังไงอ่ะ
เดี๋ยวกันแล้วยังไงป๋าเอาไง
คืออย่างนี้เนี่ยฟังก่อนนะเพอิญว่าพวกเราเนี่ยไปงานอีเวนต์ผู้หญิงทำมาหากินยกครัว on tour มาครั้งล่าสุดคุณผู้ชมค่ะโอ้โหบรรเจิดมากอาหารเต็มไปหมดเลยเกี๊ยวเกอโอ้โหคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็เลยออเดอร์ม
ใช่
ไม่เดี๋ยวก่อนออเดอร์มาก็รู้อยู่การทำธุรกิจทำไมเอามาชอบมาฝากบ้านคนนั้นคนนี้ล่ะเดี๋ยวถ้าลูกค้าสั่งต้องวิ่งมาที่บ้านหนูแล้วไปส่งลูกค้าเหรอป๋า
า
โอ้ไม่อันนั้นเสียเวลา
เดี๋ยวป่าก็ เอาแล้วยังไง
ถ้าลูกค้าสั่งนะสั่งจากผมนะ ถ้าเป็น5 6 กล่องนะให้ไปส่งให้ลูกค้าให้ผมดิ ก็เป็นเพื่อนดีก็เป็นเพื่อนรู้จักกันเพื่อนรักกันแบบนี้
ก็เป็นเพื่อนดี
ได้ไปส่งได้แต่เงินเนี่ยคือให้หนูเลยใช่ไหม
ให้ผมสิ
อ่ะ
เกี่ยวของผมนี่
เหรอเกี๊ยวของป๋าฝากแช่ตู้เย็นก็บ้านหนูไปส่งหนูก็ต้องไปส่งให้ป๋าด้วย
ไอ้เหี้ยโอ้โหนี่เข้าใจง่ายนะคนนี้ เข้าใจง่ายนะ
แต่เงินเป็นของ
โว้
ของผมนะ make sense นะ make sense
ไม่เซน
เพราะว่าเกี๊ยวของผม
แม็กเซนด้วย
ก็ถึงว่า
เกี๊ยวอยู่ที่บ้านตักก็ตักก็ไปส่งดิ
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจถ้าอย่างเงี้ยทำให้ได้นะป๋าแต่ว่าหนูไม่เอาเกี๊ยวอย่างเงี้ยเอาช่วยได้ไหม
ต้องขอคนนี้
พี่สุขาอย่าไปเอาเลยอันนั้นอ่ะโอ้โหมันย่นย่น
ไม่
สีก็ค้ำๆแล้วอ่ะ
อาจจะไม่ต้องละเอียดขนาดนั้น
รู้มา
อายเขาอายเขา
ได้ไหมป๋าไม่ต้องละเอียด
อายเขาใช่ไหมอายเขา
อายเขา
วันนี้
แล้วมันยังไงมันยังไงคะ
ป๋าถ้าหายไปสักชิ้นเนี่ยจะรู้ไหม
รู้สิ
ลูกค้าจะรู้เขาบอกลูกค้ารู้
ลูกค้ารู้ ลูกค้ารู้สิ
ก็ได้โอเคเห็นว่าเป็นป่าแล้วเนี่ยเนาะ
ไม่เอาไงไม่เอาไง
เป็นเพื่อนรักกันนะเพื่อนรัก
ก็ฝากไว้ไงแล้วก็ไปส่งให้ด้วยเพราะว่าลูกค้าที่อยู่แถวบ้านพี่ไฮายจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียเงินจากเราทุนเรามีแค่นี้
อีกอันหนึ่งนะผมไม่ต้องลงทุนตู้เย็นใหม่ก็มีตู้เย็นของพวกคุณเนี่ย
เอางั้นเหรอเอางั้นเหรอ
เหรอแล้วค่าไฟอ่ะค่าไฟใครอ่ะค่าไฟ
ก็เป็นบ้านคุณแหละไม่เข้าว่า
เถียงเก่ง
เก่งเนาะเดี๋ยวนี้
เถียงเก่งมากเลยอ่ะ
เถียงเก่งแต่ป๋าทำดีมากเวลาคนไม่มีทุนก็ไม่มีจริงๆนะเหมือนกับแขกรับเชิญของเราคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเริ่มต้นด้วยต้นทุนหลักร้อยแต่ตอนนี้โอ้โหคุณผู้ชมขาสุดปังต้องถามเจ้าตัวเองดีกว่าว่าหลักไหน
ใช่
ขอต้อนรับคุณมดนะคะจากร้านเกี๊ยวทรงเครื่องต้นตำรับบางทรายค่ะ
มาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
แท้ น้องมดสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ มดมาใกล้ๆ
โอ้โห
เอ๊ะเมื่อกี้ที่พวกพี่แสดงละครกันน่ะมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าลูกเอาเกี๊ยวไปฝากแช่ตู้เย็นบ้านข้างๆแล้วก็ถ้าเผื่อเขาจะส่งก็ให้ส่งให้
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเรื่องจริงเลยค่ะ
โอ้เหรอมันยังไงคะ
เพราะว่าคือที่บ้านอ่ะเราไม่มีตู้เย็นพอไงคะเราเป็นตู้เย็นเล็กๆเหมือนที่เราแช่ของที่บ้านนะคะเราก็แช่ได้แค่5กล่อง3กล่องค่ะเราก็ไปฝากบ้านญาติอนุฝากแช่หน่อยนะอันนี้3กล่องอันนี้5กล่องค่ะก็
แต่ไม่ได้ถึงขนาดต้องให้เขาส่งให้ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะ
แบบที่พี่ bobby ทำนั่นมันคือทุเรศมากเลยใช่ไหมคะ อันนั้นคือจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจของมด
ค่ะ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่ต้นทุน
300เองมั้งคะมีตังค์ติดตัวตอนแรกไม่มีด้วยซ้ำไปค่ะแล้วก็แต่ว่าจำได้ว่ามี300 500จากแม่นี่แหละค่ะที่ให้มา
แล้ววันนี้ละลานตามากเอาอะไรมาให้พวกเราชิมกันบ้างจ้า
อะไรบ้างเอ่ยวันนี้ลูก
ตัวนี้จะเป็นเกี๊ยวปูเส้นทอดข้างในเนี่ยจะเป็นเนื้อปูก้อนนะคะเราก็จะห่อด้วยแผ่นเกี๊ยวค่ะเราก็จะใช้เนื้อหมูนิดเดียวเท่านั้นค่ะเพื่อปิดแผ่นเกี๊ยวได้
แต่หนักไปทาง
เนื้อปูค่ะ
เป็นทอดใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
เป็นทอด
ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นแช่แข็งไปก่อนแล้วเขาก็จะนำไปทอดเองมันจะกรอบอร่อยมาก
ใหม่ๆ
ใหม่ๆเลยค่ะ
ใหม่ๆจากเตาเลย
ก็ไม่ได้ยากอะเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วนี่แหละจ๊ะ
อันนี้จะเป็นปูก้อนเป็นแบบเป็นคำๆค่ะแต่ถ้าคนชอบปูเนี่ยหนูจะแนะนำเป็นตัวนี้เลย
มันเต็มๆนะ
ใช่ค่ะจะเต็มเลยกินแล้วเต็มปากเต็มคำ
แล้วข้าวเขียวนี่อะไรจ๊ะ
หมูคำหยกค่ะเป็นชื่อนะคะที่เราตั้งขึ้นมาแล้วก็เป็นผักกาดขาวห่อด้วยข้างในจะเป็นเนื้อหมูกับเนื้อกุ้งค่ะเต็มคำเลยแบบคำ
เวลาเราเอาไปทานก็อุ่น
ใช่ค่ะ
อุ่นแต่ซึ้งหรืออุ่นไมโครเวฟได้เลย
ใช่ค่ะส่วนมากจะแนะนำว่าให้เป็นนึ่งในซึ้งดีกว่า
ไปนึ่งในซึ้งดีกว่าเนาะจะอร่อยน้ำผักยังหวานฉ่ำๆอยู่
เพราะว่าหมู ใช่ค่ะทานร้อนๆอร่อยมากค่ะตัวนี้
อันนี้ไส้อะไรจ๊ะ
และ
ตัวนี้จะเป็นเกี๊ยวทรงเครื่องตัวนี้เป็น signature เลยค่ะเป็นตัวที่ทำให้มดเกิดเลย
ข้างในเป็นไส้อะไรลูก
เป็นหมูผสมกุ้งค่ะค่ะแน่นๆเลย
หนูจะรังเกียจพี่ๆเขาไหมคะถ้าพี่ๆเขาจะชิมตอนนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ไม่รังเกียจเนาะ
ไม่รังเกียจเลยค่ะอยากให้ชิมมากเลยค่ะ
ชิมอะไรคะ
น้องมดอยากให้พี่พวกพี่ชิมตัวไหน
พี่ไฮแนะนำเพราะว่าน้ำจิ้มของน้องมีแต่ละแบบ
เอาตัวนี้ก่อนเลยค่ะ
เอา signature น้องก่อน
signature อะไรค่ะ
ลูกชิมเลยนะแม่
จิ้มกับตัวไหนจะลูก
จิ้มกับตัวนี้ค่ะ
เอามาวางแล้วก็ตักน้ำซอส
ค่ะ
ซอสต้องเป็นตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ
ชิม
ด้วยชิมด้วยชิมด้วย
ตั้งแต่เช้าหมดใช่ไหมเนี่ยตั้งแต่เช้านะพี่เก็บท้องไว้กินของน้องมดนะเนี่ย
ดูเนื้อจะแน่นมากเลยนะคะเคล็ดลับของการทำเนื้อแน่นอยู่ตรงไหน
ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย Wellness Reju มาแล้วยัง แชมพูปิดผมขาวดีแฮร์ใครๆก็ดูดีได้ด้วยดีแฮร์ชามคอสเมดรับผลิตสกินแคร์และเครื่องสำอางทุกชนิด
เคล็ดลับของการทำเนื้อแน่นอยู่ตรงไหน
วัตถุดิบด้วยค่ะวัตถุดิบต้องสดใหม่
แม่
ฮะ
ใส่น้องแน่นๆเนื้อหมูเนื้อกุ้ง
ทั้งก้อนเลยเนาะ
น้ำจิ้มก็อร่อยมาก
น้ำจิ้มเขา
นี่
นิ่มดีเนาะนิ่มมาก
ใช่ไหมของต้องสด
ของต้องสด
หมูหนูใช้ส่วนไหนคะ
ส่วนสะโพกค่ะหนูจะใช้หมูส่วนสะโพกผสมกับมันหมูนิดหน่อยค่ะแล้วเราก็นำไปนวดค่ะใช่หมูที่เราใช้เนี่ยก็คือขั้นตอนจะเยอะหน่อยก็คือเราต้องทั้งล้างเกลือด้วยอะไรด้วยเพื่อดับกลิ่นเสร็จแล้วหนูก็จะเอาไปนวดกับน้ำแข็งน้ำแข็งจะช่วยได้เยอะมากอย่างน้อยนวด2 ชั่วโมง
ทำให้มันหนึบ
พอมันหนึบเสร็จเราไปเซ็ตตัวในตู้เย็นอีก3 ชั่วโมงค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าอยากให้ชิมอีกอย่างคืออะไรนะลูกไอ้ตัวนู้นใช่ไหมตัวนู้น
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะปูเส้นค่ะ
อยากชิมไหมคะพี่ตาขาอ่ะ
จะแม่หนูขอโทษนะแม่นะ โอ้ขอบคุณครับแม่
อ่า
เยอะไปป่ะ
พี่ไฮค่ะพี่ตาขาต้องจิ้มอันทอดจิ้มกับอะไรคะ
จิ้มกับตัวนี้ค่ะ
น้ำมด
แดงตัวแดง
จิ้มสีแดงค่ะ
มด
จ๋า
อร่อยมาก
จริงๆคุณผู้ชมค่ะน้องทอดไว้สักพักหนึ่งแล้วแต่ถ้าคุณผู้ชมเอาไปทอดที่บ้านมันจะกรอบนะบอกก่อนนะ
นี่ขนาดน้องเขาทอดไว้สักพักแล้วนะมันคือมันเย็นแล้วแต่ยังอร่อยอยู่เลยอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ถ้ากินตอนร้อนๆจะขนาดไหนอ่ะ
อนุญาตนะคะ
ต้องขออนุญาตนะคุณผู้ชมอยากชิม
ปูล้วนๆนี่ตักให้พี่ฮายนะไม่รักไม่ตักนะจ๊ะปูอย่างเงี้ยอ้าเลยอ้าเลย
คำเดียวเหรอไม่ไหว
คำเดียวเลยคำเดียว
ไม่ไหวนะ
ไหว
ปากกว้างนะ
มันกว้างมาก
เดี๋ยวคนมองเห็นไม่น่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณแม่
อยากให้กล้องจับอะว่าเนื้อปูแน่นๆเลยอะ
มดจ๋าเมนูไหนทำยากสุดอะลูก
ถ้าแรกๆเลยนะคะจะเป็นเมนูนี้เลยเพราะว่าหนูเริ่มต้นด้วยเมนูนี้หนูก็จะลองผิดลองถูกแล้วก็ตัวที่สองคืออันนี้หนูอยากให้กินนะคะกุ้งเป็นเกี๊ยวกุ้งล้วนกุ้งแบบเด้งๆเลย
คุณผู้ชมค่ะจริงๆแล้วเนี่ยปูที่เขาใช้มีที่มานะต้องมาจากที่ไหนคะ
ต้องเป็นปูที่ตราดค่ะ
ทำไมอะ
เพราะอะไร
คือเราจะมีเจ้าประจำเลยค่ะแล้วเราซื้อขายกับเจ้าเนี้ยคือปูที่เขาส่งมาให้เราเนี่ยต้องสดแล้วเป็นไซส์ที่เราใช้เท่านั้นค่ะถึงจะได้อย่างที่เราต้องการใช่ค่ะ
เพราะว่าเราสั่งอะไรก็ที่เป็นแบบเจ้าประจำมันจะไว้ใจได้
ใช่ค่ะ
โอ้ยเนื้อปูแน่น
แน่นมากไหมจากตราดจากตราดเอาอีกไหมคุณแม่ตัดให้คำใหญ่ๆ
พอละมั้ง
เห็นว่ากว่าจะได้รสชาติที่พวกเราชิมอร่อยเนี่ยก็ถูกต่อว่ามาเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แรกๆถูกต่อว่าเรื่องอะไร
เราทำแล้วรสชาติยังไม่ถูกปากลูกค้าใช่ไหมคะก็บางท่านเขาก็จะบอกว่ามันเปรี้ยวไปนะหมายถึงน้ำจิ้มนะคะส่วนตัวหมูก็ยังไม่เด้งนะรสชาติจืดไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันนานไหมน้องมดกว่าที่แบบมันลงตัว
เนาะ
โอ้ยหลายเดือนมากนะคะที่หนูทดลอง
เขาบอกว่าลูกค้าว่ายังไม่พอนะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> ยังขายขาดทุนด้วยอ่ะยังไงอ่ะ
ก็คือแรกๆอะค่ะ
มันกล้าตั้งราคาแพงใช่ไหม
ใช่เพราะว่าหนูเป็นคนชอบกินเกี๊ยวที่แบบไส้แน่นๆใช่ไหมคะหนูก็อยากทำให้ทุกคนเขาได้กินเหมือนที่เราแบบ กัดไปแล้วเต็มปากเต็มคำค่ะพอเราทำเนี่ยเราก็ไม่ได้คำนวณถึงต้นทุนอะไรเท่าไหร่ ค่ะเราก็ขายแล้วก็วัตถุดิบก็มีขึ้นมีลงเราก็เริ่มต้นนะคะมันก็เลยมี ขาดทุน
แรกๆสุดที่หนูเปิดหนูขายได้วันละกี่กล่อง
2 กล่อง 3 กล่อง 7 กล่องแค่นั้นเองค่ะ
น้อยมากนะ
ไม่ท้อค่ะ <laughs>
มั่นใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มั่นใจในสินค้าของเรา
ค่ะ
แต่ว่าแรกๆที่ขายได้ 2-3 กล่องอย่างเงี้ยคุณแม่ของพวกนี้
ใจเสียนะตา
มันเสียนะ
เก็บได้นานแค่ไหนอะลูก
เป็นเดือนเลยค่ะถ้าเกิดว่าฟรีซใช่ค่ะเป็นเดือนค่ะใช่ค่ะ
มันเท่าไหร่อะลูก
100 บาทค่ะแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยจะ120 บาท
ค่าส่ง
มีค่าส่ง
มดค่ะจากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้วลูก
เข้าปีที่5ค่ะปีที่4
จากวันละ2 กล่องตอนนี้วันละกี่กล่อง
7,000 กล่องถึง 10,000 กล่อง
โอ้ my god เฮ้ย พี่ฟังไม่ผิดใช่ไหม
ต่อวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เจ๊ เราไปอยู่กับเขาดีกว่า เราเลิกทำธุรกิจ
กลุ่มลูกค้าหนู
ไปเป็นลูกน้อง
กลุ่มลูกค้าหนูเป็นใคร
เริ่มแรกที่หนูขายเนี่ยหนูไม่ได้มีหน้าร้านนะคะหนูขายจากออนไลน์แล้วก็โพสต์ในกลุ่มของอร่อยชลบุรีหนูจากชลบุรีทั้งนั้นเลยค่ะลูกค้าเขาก็ปากต่อปากค่ะปากต่อปากให้ว่าอาจอร่อยก็แนะนำกันมา
การโพสต์ลงไปในสื่อโซเชียลนะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
เนี่ยพี่อยากรู้ว่าเอ้ยแม่จากแบบวันละสองกล่องเนี้ย ที่มดบอกว่ามันค่อยๆดีขึ้นเนี่ยจาก2 กล่อง3 กล่องเนี้ยมันค่อยๆขยับเป็น10เป็นหลัก10เป็นหลักร้อยหรืออะไรอย่างนี้ป่ะลูก
ใช่ค่ะบางวันก็บางวันก็ไม่ได้เลยนะคะขายไม่ได้ด้วย
อุ้ย
แต่เราก็สู้กันนะคะแบบทำ2 คนกับแฟนจน
ทนอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะจนมาขยับ
ยอดมันมาตูมตูมตูมนี่เราเตรียมการรับยังไงเพราะว่าหลังบ้านนี่สำคัญมากนะลูก
ใช่ค่ะ
ขายออนไลน์
โอ้ยเรื่องแล้วทำเหนื่อยมากค่ะเพราะว่ามดทำตั้งแต่คือถ้าตอนแรกๆเนี่ยที่ลูกค้าสั่งกันเนี่ยตูมมาเนี่ยเรายังไม่มีลูกน้องเราก็ทำกาแฟแล้วก็ หูยตั้งแต่ตี 3ถึงตี 1อะไรหนูก็ทำ
แทบไม่ได้หลับได้นอนเลยเนาะ
ตั้งแต่ตี 3วนไปมาถึงตี 1โอ้โหดูดิคือ
วันนี้แฟนมาด้วยสวัสดีค่ะน้องขาสวัสดีค่ะทุกวันนี้ได้นอนหรือยังคะ
นอนแล้ว
มีลูกน้องแล้วมีลูกน้องแล้ว
คือสู้กันมาแต่ต้นๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ให้กำลังใจกันยังไงในช่วงแรกๆอ่ะ
มดเป็นคนทำผมเป็นคนแว้นส่งครับ
ค่ะ
แว้นส่ง
พวกหนูทำงานอะไรกันมาก่อน
หลายอย่างเลยครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งลูกจ้างทั้งค้าขายทั้ง
หลายอย่างเลยค่ะ
กิจการของตัวเองอะไรเงี้ยก็มีล้มเจ๊งก็มีอะไรเงี้ยใช่ครับใช่ครับ
แต่มาฟื้นได้เพราะเกี๊ยวเลยใช่ไหมคะ
แล้วมดล่ะคะมดทำงานอะไร
มีทำงานประจำค่ะทำงานบริษัทด้วยค่ะแล้วก็ออกมาที่ออกเนี่ยเพราะว่ามดอยากเลี้ยงลูกเองด้วยอยากอยู่ใกล้ลูกแล้วก็อยากมีเงินก้อนเพราะรู้ว่างานประจำอะยังไงแน่นอนเงินไม่เหลือ
ไม่ทันเดือนเนาะพอเรามีลูกมั้ยมันต้องใช้เยอะขึ้นอ่ะ
ใช่ค่ะตอนนั้นเรายังพอมีทุนใช่ไหมคะแต่มดก็ไม่ได้วางแผนเลยก็ไปรับเสื้อผ้ามาขายกับแฟนบ้าง
คิดว่ารอดอย่างนี้ฉันก็รอดใช่ไหม
แล้วมันรอดไหม
ไม่รอดครับ
ก็เมื่อกี้แฟนน้องมดบอกว่าก็ค้าขายมาทุกอย่างหลายอย่างแล้วไม่เคยรอดเลยมันเนี่ยมันได้เพราะเนี่ยเกี๊ยว
แล้วหนูมาเริ่มเกี๊ยวได้ยังไงหลังจากที่ลองมาหลายอย่างแล้ว
ทำไมมาจบที่เกี๊ยว
มาจบที่เกี๊ยวเพราะว่าเริ่มจากตัวหนูเองหนูเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว
พอไปกินของคนอื่นมันไม่ได้ดังใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอมันไม่สะใจทำกินเองดีกว่า
แล้วหนูไปเอาสูตรมาจากไหน
คิดเองกับแฟน2 คนค่ะทำปรับ2 คนช่วยกัน
ไม่หนูเป็นคนทำอาหารเป็นไหม
ชอบค่ะเป็นคนชอบมาก
แต่ก็อย่างที่บอกว่าชีวิตไม่ได้วางแผนไว้อะก็คิดว่าอุ้ยน่าเดี๋ยวฉันค้าขายได้คงรอดอะเคยสาหัสขนาดไม่มีตังค์ซื้ออะไรนะลูกน้ำเหรอ
ใช่ค่ะก็คือ ตอนที่ของมดนี่คือแบบตังค์จะกินข้าวกับแฟนยังไม่มีเลยค่ะคือน้ำขวดละ5 บาท10 บาทหนูยังไม่มีตังค์จะซื้อกินกันเลย
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย เอว่า eye cream ที่หนูแหม่มเลือกใช้อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง แคนดี้แคนดู นวัตกรรมเส้นใยเพื่อชีวิตอิสระ
เงินหลักร้อยจากแม่มาทำธุรกิจต่อเหรอ
ใช่ค่ะแม่เป็นห่วงมากเพราะแม่รู้ไหมคะว่าหนูตกงานตอนนั้นแล้วก็ทำนู่นทำนี่ก็ไปไม่รอดใช่ไหมคะแม่คอยโทรมาถามกับป้าว่า
ไหวไหม
ใช่หนูมีตังกินข้าวไหมลูก เราก็คือแบบ ไม่มีก็ตอนนั้นไม่มีจริงก็บอกเขาเขาก็โอนให้นะคะพอมันหลายครั้งหลายครั้งเข้าเราก็แบบมันไม่ได้อะจะให้เขาเลี้ยงเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
เริ่มจากเงิน3 3 4 500ของคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เงินศักดิ์สิทธิ์
ใช่ค่ะ
ใช่พี่สุใช่
จริงเหรอ เงินศักดิ์สิทธิ์เหรอแม่
เดี๋ยวคุณโทรไปขอ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นการต่อยอดเงินแค่300จนวันนี้ บอกได้ไหมคะว่าเราขายได้หลักอะไร
ต่อวันนะลูก
4 ถึง 7 แสนต่อวันค่ะ
ดีใจกับหนูนะมด ดีใจจังเลยอะเนาะ
ชื่นใจ
ก็สู้เขา
บอกแม่แล้วแม่รู้สึกยังไง
โอ้ย
ทุกวันนี้แม่รู้สึกยังไง
แม่เหรอคะสบายไปเลยค่ะยิ้มแก้มปีเลยเพราะทุกวันนี้หนู
เจ๊รู้ป่ะทำไมน้องถึงแบบเจริญขึ้นเนี่ยเพราะเขาดูแลแม่เขาอย่างดีด้วยนะ
หนูตอบแทนเจ้าของเงิน500นั่นยังไงลูก <laughs> เงินจากเจ้าของเงินศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ
ให้เงินเดือนค่ะมดให้เงินเดือนแม่ทุกเดือนทั้งแม่ทั้งป้านะคะเพราะว่า
เห็นบอกแม่อยากได้ลูกจัดให้หมดเลยเหรอ
จัดทุกอย่างแม่อยากได้แม้แต่คืออะไรที่แม่อยากได้มดสามารถซื้อให้แม่ได้หมดทุกอย่าง
อยากบอกอะไรแม่
<laughs> ก็เพราะแม่นี่แหละทำให้หนูมีทุกวันนี้อะค่ะจาก300ทำให้หนูมีตั้งโอ้ทำให้หนูแบบเจริญรุ่งเรืองมากความกตัญญูมันคือแบบจริงๆนะคะมันทำให้เราไปรอดทำค่ะ
แล้วอยากบอกอะไรกับผู้ชายคนนี้เคียงข้างกันมาตลอด
จับมือกันตลอดแบบเราจะไม่เป็นอย่างนี้ไปตลอดนะที่คุยกันนะคะเดี๋ยวเราจะต้องรอดเราสู้ไปด้วยกัน
กำลังใจ
ค่ะ
กำลังใจดีคิดว่าอะไรทำให้เราประสบความสำเร็จในจุดนี้
เป็นเพราะว่าหมด
สู้
ใช่และความดีแล้วก็ความกตัญญูหนูคือหนูเป็นคนที่ดูแลแม่กับพ่อดีมากหนูมั่นใจ
แล้วของเขาอร่อย
ใส่ใจคุณภาพไม่เอาเปรียบลูกค้าอันนี้ก็สำคัญมากเลย
สมมติว่าคุณชมเขาชมอยู่เนี่ยแล้วเขาอยากจะรับของ
ได้เลยค่ะ
แบบเอาไปขายเงี้ยได้ไหม
ได้ค่ะติดต่อได้ที่เพจเกี๊ยวทรงเครื่องเลยค่ะต้นตำรับ
เลยว่าเกี๊ยวทรงเครื่อง
ใช่ค่ะของมดนะคะก็จะมีเป็นเกี๊ยวเนี่ยก็คือขายส่งใครที่อยากมีรายได้เสริมนะคะก็เราจะมีเรทให้ก็คือ30กล่องกล่องละ75 บาทแล้วก็ไปขายกันในราคา100ถึง120 บาทค่ะ
ถ้าคุณสนใจติดต่อให้ติดต่อช่องทางไหนคะ
น้องมดฝากร้านเลย
ค่ะติดต่อได้ที่ Facebook นะคะ search เลยนะคะว่าเกี๊ยวทรงเครื่องต้นตำรับบางทรายเจ้าแรกชลบุรีหรือโทร 0944910447 ถ้า search ว่าเกี๊ยวบางทรายยังไงก็เจอค่ะ
ขึ้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เกี๊ยวบางทราย
มีกี่สาขาคะตอนนี้
โอ้โหหนูมีเป็นทีมงานรับไปขายคือแบบทั่วประเทศทุกจังหวัดอะค่ะ
เขาถึงได้วันละเท่านั้นไง
ค่ะ
คุณผู้ชม
เขาเหอะ
วันนี้นั่นคือช่องทางการติดต่อไม่ว่าคุณอยากจะถือไปขายหิ้วไปขายติดต่อได้เบอร์นี้เบอร์เดียวได้หมดเลยใช่ไหมคะแล้วก็ได้ที่เพจนี้เพจเดียวด้วยเราขึ้นเบอร์ให้แล้วคุณผู้ชมค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นนะวันนี้เราชื่นชมเขาแต่ความชื่นชมวันนี้เราต้องชมย้อนกลับไปในวันที่เขาสู้ด้วยกันจากเงิน300 บาทคุณผู้ชมขาผันมาเป็นเงินแสนแบบนี้มันต้องผ่านอะไรมาเยอะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เราอย่าท้อ300 บาทลุกมาเป็นแสนได้แบบนี้ยังดูแลพ่อดูแลครอบครัวดูแลแม่ได้ดีขนาดนี้สุดยอดมากเลยวันนี้ขอบคุณน้องมดมากค่ะ และก็ขอบคุณคู่ชีวิตด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ไฮจัดคำคมให้แฟนมดหน่อย
ชอบผู้ชายมีอนาคต แต่ถ้ามีอนาคอนด้าด้วยจะถูกใจมาก
bye bye ด้วย bye bye ให้ด้วย
เฮ้ยเขาถูกใจอ่ะแต่เขามี
ชื่นชมนะคะชื่นชมหนูทั้งสองคน
คู่หนูน่ารักมาก
หนูคือสุดยอดนักสู้ของพี่มากเลยวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วนะเดี๋ยวจะต้องรีบกลับบ้านไปดูอนาคอนด้าที่บ้าน
ของเขาไปดูงูดินค่ะนี่จริงๆน่าจะให้เขาพูด
ของฉันกลับไปดูด้วง
เวลาหมดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะไว้กลับมาเจอกันนะคะจันทร์ถึงพฤหัสบ่าย 2:20 น.ทางช่อง WORKPOINT หมายเลข 23 ค่ะลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ